ไม่ต้องคาดบาสเกตบอลวันนี้ไผ่ทรีพ้อยต์คิดมาให้แล้วสำหรับวันนี้นะครับก็มีบาสประเทศสเปน เป็นบาสเพย์ออฟเกมที่ 2 ก่อนจะเริ่มไปทำการพูดคุยหรือว่าวิเคราะห์วิจารณ์กันนะครับ ใครที่ต้องการแนวทางบาสเกตบอลที่ให้มากกว่าทางด้านหน้าช่อง เข้ามาอยู่ในครอบครัวไผ่ทรีพ้อยต์รับรองว่าไผ่ทรีพ้อยต์ครับ run บาสให้กันแบบยาวๆเลย การันตีความสดชื่น ไม่ต้องคิดให้มันมาก แค่เดินตามไผ่ทรีพ้อยต์ได้วางไว้ให้ เท่านี้ก็มีกำไรมากกว่าขาดทุนแน่นอนครับสำหรับวันนี้นะครับ 1 คู่ในวันนี้ CB Gran Canaria วันนี้ครับหลังพิงฝาเกมแรกแพ้มา ต้องเปิดบ้านเจอกับทางด้านบาเลนเซียบาสเกต บาเลนเซียบาสเกตในฤดูกาลนี้ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม พวกเขาจบอันดับ 2 ของตารางเลยนะครับ เป็นรองแค่เรอัลมาดริดแค่ทีมเดียวเท่านั้น ส่วนทางด้านคานาเรียเองจบอันดับ 7 ของตารางนะครับทำให้ต้องมาเจอกับทางด้านบาเลนเซีย ซึ่งเกมแรกครับก็เป็นทางด้าน ทีมเยือนครับอย่างบาเลนเซียบาสเกตก็เปิดบ้าน ไล่ทุบไล่อัดทางด้านเจ้าบ้านคานาเรียมาได้แบบขาดลอย วันนี้นะครับมาเจอกันเป็นเกมที่ 2 ทีมว่าเจ้าบ้านเองเนี่ยวันนี้ได้เปรียบนะครับเรื่องราวของเสียงเชียร์แล้วก็ไม่ต้องเดินทางไปไหนไกลพละกำลังยังอยู่บาเลนเซียเสียเปรียบครับก็จริงแต่ด้วยคุณภาพผู้เล่น และฟอร์มการเล่นที่ผ่านมาของด้านบาเลนเซียเอง ก็ถือว่าวันนี้ครับได้เปรียบอยู่ที่ประมาณ 4.5 เกมนี้ผมบอกว่าน่าจะเป็นเกมที่สู้กันได้อย่างสนุกและสูสี เพราะว่าเกมแรกเนี่ยทางด้านคานาเรียเองเนี่ยเป็นบาสที่ต้องออกเป็นเยือนครับฟอร์มการเล่นแย่อยู่แล้ววันนี้ครับได้เรื่องของเสียงเชียร์เข้ามาช่วยน่าจะสู้กับบาเลนเซียบาสเกตได้อย่างสนุก คู่นี้นะครับผมอยากให้ไปมองเรื่องราวของการที่ทั้งสองทีมเนี่ยจัดทำคะแนนกันเยอะนะครับ 173.5 ที่เปิดมาในวันนี้ ก็เชื่อว่าทั้งสองทีมเนี่ยน่าจะผลิตสกอร์รวมกันได้มากกว่า 174 เกมแรกคู่นี้เปิดมา 174 จบไปที่ 172 ก็หวังว่าวันนี้ครับ จะออกไปในทิศทางสูงสำหรับพี่ใดที่ต้องการแนวทางบาสที่มากกว่านั้นในช่อง ก็ลองเปิดใจเข้ามาครับ อยู่ในครอบครัวไผ่ทรีพ้อยต์การันตีความสดชื่นอย่างหวานฉ่ำกันอย่างแน่นอน ไผ่ทรีพ้อยต์คนนี้จะไม่ทิ้งลูกบ้านไปไหน มีปัญหาติดต่อไผ่ทรีพ้อยต์ได้ 24 ชั่วโมง หลายๆ คนก็ติดต่อมานะครับว่าปัญหาอย่างงู้นปัญหาอย่างนี้ไผ่ทรีพ้อยต์ครับก็ไม่นิ่งนอนใจครับ ก็ทำการประสานงานให้กับลูกบ้านลูกทีมของไผ่ภายในครอบครัวเนี่ยได้กันตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ ไม่เชื่อครับก็มาถามคนในกลุ่มดูได้ แค่ลองเปิดใจเข้ามาครับ แอดไลน์มาที่ @ppoland แล้วก็ AI7 รับประกันการันตีทุกอย่างครับ มีแต่ความซื่อตรงไม่มีความโกหกใดๆทั้งสิ้นนะครับ ใครที่ตามผมในวันนี้ครับ ขอให้ทุกคนโชคดี เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ